ถ่ายเอามือเปล่าเลยล่ะเจ้า
ตอนนี้เฮ็ดจั่งใดครับ
อยู่หม่องละแล้วอยู่ด่านค่ำมันบ่ได้ไป
ด้านคำหมู่เขาบ่ใจได้ด้านคำ
อยู่กลางป่าหั้น
ไปทางที่บ่
ไปทางโรงเรียนจุฬา
สังขาบ่
บ่นะโรงเรียนจุฬา
ไอ้หนองหอยบ่
อืม
ทางหนองหอย
ออกจากโรงเรียนจุฬาไปเลยสะพานใหม่ไป ที่เขากำลังเฮ็ดเสาอยู่
กำลังเฮ็ดสะพานใหม่เลยไปนิดนึง
อืม
เกือบไปถึงการอาชีพตัวนี้
บ้านอยู่ข้างอันซ้ายมือนะบ้านสองชั้นเสาซักลากยังบ่ทันได้มุงหลังคา
ไปทางหนองหอย
เหล็กดอกหมดแล้วล่ะเหล็กอันเสามันก็ได้
บ่เทปูน
เทอยู่มันหนักบ่ได้ขึ้นโครงหลังคาจักเทื่อมันก็ผุแล้ว
บ่ เสาเป็นเสาเหล็กปองอ้อยบ่
อืม
อ้อยเหล็กอันนั้น
เหล็กโครงอ้อยมาเทหมดแล้วเราบ่ได้เฮ็ดหลังคามันก็ดอกตั่ว
เฮ็ดให้ปูนแตกเนาะ
อืม
มันผุ
เชื่อมมันก็สิบ่หลุดบ่เชื่อมมันก็สิบ่ขาดออกหมดซะบ่น้ำมันเครื่องก็บ่ไปทาไว้หัวมัน
เจ้าขายมอไซค์ถูกๆอยู่บ่ สั่งแม่
เรายังถามหาอยู่
โอ้
ข้อยก็ยังหาอยู่
จักรยานได้มีบ่
จักรยานบ่อึดแล้ว
เพิ่นเลยสิขายจักร้อยจัก
โอ้ยไปหาซื้อเอาร้านของเก่าหั้นหลาย
โอ้ย
มันยังดีๆอยู่ได้แต่ทอเรามันมีอะไรเราก็ซื้อมาจับใส่เอาเนาะมันก็บ่แพงอยู่เราไปซื้อร้าน
เลยเจ้าคือบ่ไลฟ์สดล่ะจอย
บางอันก็ยังดีๆอยู่
ตัดผมไลฟ์สด
นี่มันถ่ายอยู่บ่อึดแล้วจักรยานคันหาซื้อราคาถูก
อยากได้จักรยานอยู่มาปั่นออกกำลังกาย
ร้านของเก่ามันละหลายซื้อมาซ่อมเอาอะไหล่มันบ่ได้แพงอะไหล่จักรยานไปเลือกโครงดีๆมาไว้ซื้อจับล้อตัวนั้นตัวนี้มาใส่กันก็ได้ เจ้าก็สิบ่เป็นอยู่บ่ช่างซ่อมจักรยาน
<laughs>
แต่เฮ็ดแนวอื่นยังเป็น อะไหล่มันบ่ได้คือมอเตอร์ไซค์มันหาเอาเฮ็ดง่าย
หาง่ายเออซ่อมง่าย
เฮ็ดง่าย โตก็ไปซื้อร้านถูกถูกหนึ่ง ร้านอยู่ในมุกอยู่ในตลาด ก็ไปซื้อแต่หั้นล่ะอะไหล่มัน
บ่แห้ง
อิหยังมันบ่แรง มันไกลบ่
ปัตตาเลี่ยนไม่แรงเลย
เมื่อยบ่
นะ
ตัดมันหลายติ
มันสะมันคือสะบัดแบบนี้ สะบัดบ่ได้ปานนั้น
คือดังแรง
หนวกหูเนาะตัวนี้ก็ได้
<laughs>
คันได้รับเทื่อหนึ่งมันดังดังแรงๆปัตตาเลี่ยนมันคือแบบสาย
เออ อืม
แบบแข็ง ตัวนี้ก็2,000กว่าบาท
อืม
แบบสายมันแข็งๆกว่านี้ นิ่มๆมันเกะกะบ่อยากใช้ เสียงนี่บ่มีเลยแบบสาย แข็งกว่านี้หลาย
มันก็คักแล้วได้เรือน อันนี้ล่ะ ได้เรือนอยู่คักล่ะ
งานอยู่แล้วติดแหงนี่เฮียก็ ตื่มขึ้นไปเรื่อย
หนี้มันก็สิค่อยหมดไปล่ะเนาะ
บ่ได้จักเฮียเป็นแนวใดมาเดือนนี้จะเป็นแนวใดล่ะ
ได้เป็นเรือนถาวร
มาเดือนนี้จะเป็นแนวใดเฮียก็ได้
บ่ร่อนทรายบ่คือจั่งเป็นกากซาก
โอ้ยถ้าเอา
<laughs>
3-4แผงสอบหนึ่งสมสอบหนึ่ง
บ่ปั่นเลยบ่ ปั่น
ปั่นเยอะแล้ว
ปั่นธรรมดาติ
มันสาบได้น้อยหนึ่งกับปั่น
อืม
มันบ่ได้
ก็อย่ามันงาม
สัมผ้าเอานะ
มันงามอยู่เดะ
สัมผ้าสีได้เดี๋ยวนี้
โอ้ ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
แบบประหยัดยังวะ
ทาสีเข้าไปแฮ่งงามคือเก่า แต่เขาเจ้าเฮ็ด อั่น กากซากไว้เขาเจ้า ขึ้นป้ายเฮ็ดเป็นรูปเตียงเขา
ทำแบบประหยัดที่สุด
เจ้าเฮ็ดศิลปะเขาเจ้ายังเฮ็ดเนาะ ถามยายน่ะว่าเข้าไปลึกเลิกเลยต้นพรรษาว่าซั่น มาเห็นต้นนั่นบัด
เรียกตะปองเหรอ
เออมาเห็นต้นพรรษาบ่ ยาย แต่คนบ้านนี่ล่ะ สองยายนั่งคุยกันอยู่ทางข้าง เรือนข้างทาง ว่ามันอยู่ใกล้กันกับเรือนตาป๋องมันอยู่คนละทีป
คนละทีเราอยู่ปากทางคน
อืม เข้าทั้งพี่ก็ได้
อืม แต่เจ้ามันไกลเขาตั้งเยอะ
อืม
มาไกล
ไป มาจั่งใดค่อยได้มาเห็นที่
เด้หมู่เฮ็ดงานนำกันนั่นแหละ
อืม
เลาขายให้
อืม ก็ได้เหมาะอยู่เด้
เหมาะกับข้อยแหล้วเพราะว่าข้อยมัก
อืม
สงบ
อืม ไผสิบ่มักสงบเด้ แต่ข้อยก็บ่ได้มักได้อยู่ในเมือง
เงียบสงบสงัด
อืม บ่มีเสียงรถเสียงเรือ
ผมดกขนาดผมเจ้า
อยากมาแหน่บ่อยากมาแหน่เดะนี่ ย้านเจ้าบ่ว่าง ตัดโคกสูงบ่ว่าแต่อยากมาเล่นเบิ่งเรือนพร้อมแล้วค่อยสิมา ดกบ่เพราะว่ามันบางเลยผม
บ่บางแต่ แหน่หน้าผาก
งอกหลายบ่นี่
บ่มี ผมเส้นน้อยมันสิมีงอก
จักแหล้ว เมียคือว่าผมงอก
งอกมีก็บ่หลาย
เมียข้อยหลายกว่าข้อย เส้นใหญ่เด้
เส้นใหญ่มันยาวเร็ว
อืม
เจ้าบ่ค่อยได้ตัดดอกมันยาวช้า
ไล่ข้อยดกให้ข้อยคร้าน ผู้เกิดก่อนได้ดกผมงอกผู้เกิดนำหลัง เด้ออย่าเน้นคักเด้อเอา มันดูดีก็พอ ผู้เฒ่าตัดอยู่อั่นคำบักนอกจนข้อยหลับ
ตะเพิ่นบ่ บ้านหลานบ่
เออ เลาตัดเหิงอีหลีเด้ เลา
ตัดเหิง
คุยไปเรื่อยๆ
ใจเย็นคุยเรื่องพระ
เออ
มักพระนะ
โอ้ เฒ่าตัดผมตอนเลาเอาอยู่หั่นแล้วเอาจนถูกใจมันเถาะ
ผู้เฒ่าส่วนมากถูกใจ
เล็มอยู่หั่นล่ะก็บ่เฒ่าล่ะ
บ่ผู้เฒ่าส่วนมากไปตัดให้ เลาถูกใจ
ก็บ่ทันใจ เพราะข้อยคร้านนั่งท่า
แต่ผู้นั่งท่านั่นติ
ลางเทื่อคนสามสี่คนจั่งซี้ บัดกว่าสิแล้วแต่ละคนเด้อบัด ข้อยก็เลยบ่ไหวดอก ใจสิขาด
ทางหน้าเอาไว้ปิดหน้าผากแง่
ข้างหน้าก็ซอยๆ ออก หน้าก็ซอยๆ ออกแหน่เด้อ
ส่ำเฮา
มันแหย่ตาข้อย ปิดหัวมันแล้วมันล้าน เฮ็ดจั่งใด สอยปลายมันออกจากอันนี้ บ่ให้มันแหย่ตาก็พอ ไปตัดใส่ก็บ่โกนหนวดจักเทื่อเด้ บอกเขาเจ้าโลด บ่ต้องโกนหนวดก็ได้ กันแล้วก็แล้ว ตายแล้วขาดรายได้ เก็บไผว่าสิเฮ็ดห้องน้ำก็คือมิดอยู่ ลาวว่าข้อยบ่ว่างก็บ่จัก ข้อยก็บ่ได้ไปบอกลาว ย้านข้อยไปถามว่าย้านว่าคือสิอยากเฮ็ดโพดนะ ให้ลาวโทรมาใครอยู่ ไปถามเฮ็ดก็คือสิโพด ต้องให้ลาวมาโทรมาหาเอา สิว่าเราอยากเฮ็ดโพด บัดยามนั้นเขาตีเราได้ แต่คันเราไปถามเฮ็ด
ตัดราคาเขาได้
ว่าลาวบ่ตัดดอกเจ้ เกรงใจลาว บ่อยากถามลาว ลาวอยากให้เฮ็ดลาวก็ต้องโทรมาโลด แต่ว่าเพิ่นนี่คันบ่ถูกใจเว้าโลดเด้ บ่ได้เว้าลับหลังเด้ <laughs> เว้าใส่ต่อหน้าเลย ซุนั้นข้อยไปถางป่าเนาะ ลาวบอกไปถางป่า ข้อยก็ถางซื่อๆ นั่นแหล้ว ลาวบ่ว่าหุบพร้อมเด้อ กวาดไปท้อนกันพร้อม ลาวบ่ว่าเด้ ข้อยถางแล้วข้อยก็หนีละ เพราะว่า โอ้ย เฮ็ดงานบ่เรียบร้อย เขาว่า
อ๋อ
อันหุบก็บ่หุบให้ เอ้า เจ้บ่บอกผมเว้ยว่ะ คันบอกผม ผมก็หุบให้อยู่ว่ะ เจ้ว่าไปถางป่าซื่อๆ ถางป่าให้แหน่ว่าซั่นก็บ่ว่า หุบพร้อมเด้อก็บ่ว่า ผมเคยไปถางป่า เขาเจ้าบอกไปถางป่า ผมก็ถางแต่ป่าหั้นแหล้ว
เอามาหรือเปล่าอีเอ
บ่มีกินบ่
บัดนี้เอาไปเอามา
วางหันเขาไปยังเอา
ไปเอามาก็คือเก่า โทรนำข้อยคือเก่า
เฮ็ดบ่เรียบร้อย โทรนำคือเก่า
บ่ม่อมข้อย ผู้อื่นมันก็เฮ็ดบ่คักคือข้อยคือเก่า ผู้อื่นเขาแฮ่งถางต่อโกโดเกเรไว้ ข้อยก็เครื่องตัดหญ้าข้อยล่ำจำมับจำมับ ข้อยบ่ได้ถางให้เมื่อยเด้อ ใบ ซื้อใบอันแปะๆ แล้วมาตัด ต้นไม้ขาดปดๆ สิไปถางซัวซัวนี่บ่ไหว เมื่อย ปวดแขน ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว มันมีแฮง
<laughs>
มันบ่แย่หูแย่ตาข้อย
หน้าผากเหี่ยออกไว้หลายหนึ่ง
อย่ามัน มันแย่อยู่แล้วล่ะ ข้อยบ่ค่อยอายดอกข้อย ส่วนมากข้อยก็มีแต่ได้ใส่หมวก ข้อยไปไสข้อยก็บ่ได้ ข้อยติดหมวก ข้อยบ่ได้ถอด ถอดแต่ยามข้อยอยู่เรือน กับข้อยร้อนๆ นั่นน่ะ ยังมีใส่ไม้อยู่บ่ ไปตัดหลายหัวบ่มานี่กัน
บ่ มียามเช้านี่บ่
เขาเจ้าบ่ได้ฮู้
อ๋อ โอ้ ตัดหลาย หลายโพด
ก็มื้อนี้มีหัวเดียวนี่
ตัดหลายโพด แต่เฮาบ่ค่อยว่าง เจ้ามันถ่า
ไปละบัดนี้ บัด
เตรียมโต <laughs> เพิ่นอยู่บ้านบ่
อยู่บ้าน
เพิ่นย้านฝนติ
ย้านฝน
โอ้ ข้อยแฮ่งก่ออิฐตากแดดตากฝน
คือกันละ ฉาบตากฝนก่ออิฐนี่ก็ยังไคอยู่ มันก็ฝนมา
แม่น คือฉาบ
ฝนมามันก็ยังบ่เสียหาย ฉาบนี่ติ คันได้แต่งหน้าแล้วบัดนี้ สาดใส่หยังก็มุ่นหมดล่ะ
มันก็เสียเวลาแต่งอีกเทื่อนึง
หาอัน
เจ้ามีแต่เอาอาหารป่ามาให้กินเนาะ โอ้ บ่จักก้อย บ่จักกะปู บ่จักหอย
<laughs>
อยู่นี่บ่ได้กินได้นี่ มีแต่ไป
หานี่แหละ หาอยู่เลาะนั่นล่ะ ปลาก็ได้กินอยู่
ใช้โทรศัพท์มาจ้ะ
มันบ่ได้หลาย
เล่น
โอเคแล้วเด้อ ส่ำนี้จะเฮ็ดคักนะ กันทั้งหลังแล้วก็แล้ว เดี๋ยวสิบ่ทัน
เด้ เจ้าเอง
เดี๋ยวสิบ่ทันการทันงาน
เอาไปเดี๋ยว
เจ้าใครอยู่ที่ลูกชายเจ้านั่นสิบ่ทัน
พอแล้วบ่
ติดรถ
แล้วถ่ายทอดสด